วันที่21รกรกฎาคม2 5ง8าเป็นวันที่82ที่ข้าพเจ้านางสาวภิญญาดวงนามนลขอถวายเสียงสวดสารยายพระสูตรพระปริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรามบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูญชาเด็กรูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจีบของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระดได้มีสมาธิจ,จดจ่อในอักขรพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิดบทกราบพระรัตนตรัยอร าเทมงสวักขาตภพัคกวตาธโมธรรมังนะสานีสุปฏิปันโนพัคกวตาสาวะกสังโฆสังคังนะสานีบทบูชาพระไยรีพินาศอรหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรรนีผู้โตขึ้นในหิทรามณ์ทารมานุธานิปารมีหิจัติสติยาวาชิวัะ ปูเชมิรัตนัตตยังธรรมังจารังะโสกินาบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาลเรสุอัตราคัจันตุเทวตาสัทธังโมนิราชสัตสุนันตุสักโมคะทงังสักเคกาเมจารุเปคิริสิขารัตเตจันตริเขวิมานีติเปรัตเตจักามิตารุวนะนัคหะนีวิมานีติเปรัตเตจักามิตารุวนะนัคหะนีค่ค เเตปุมานจยันตุเทวาชลธวิสมิยคขันธปานาการติทานตาสันติเกยังมุนีวรวัจนังสาธุโเมสุนันตุธรรมสวนรการุอิยมพันตาธรรมสวนรการุอิยมพันตาธรรมสวนรการุอิยมพันตาบทสวดภพาภะขันธมรรนณโมตัสสะปะโกโตระโตสมาสัมพุตรสานโมตัสสะปะโกโตระโตสมาสัมพุตรสานโมตัสสะปะโกโตระโตสมาสัมพุตรสานบทสวดไตรสาณะคัมภีรปาหักพุทธังสารณังขจามิธรรมสารณังขจามิสังฆังสารณังขจามิ ทุติยมปีพุททางสารนังขจามิทุติยมปีธรรมังสารนังขจามิทุติยมปีสังคังสารนังขจามิตัดิยมปีพุททางสารนังขจามิตัิยมปีธรรมังสารนังขจามิตัดิยมปีสังคังสารนังขจามิบทส่วสัจจกิริยานาถานัตถิเมสารนังอัญญังพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัเจนะสุทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสารนังอัญญังธัมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจวัเจนะสุทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสาตนง ยังสังโฆมีสานังวรังเอเตนสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพาธาบวสวดติรัตนาป,ปะนามคาถาพุทธังนัเมรัตนภูตะสรีรจิตตังธรรมังนัเมรัตนภูตะวิสุทธิสารังสังฆังนเมรัตนภูตะสุสีละทิธิเอตังนัเมติรัตนานังรัตนัตยวหังสัมมาสโมสรีวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยยานยุตตะคุณะโยเข้าวะสัมปวะตังอสุมิตยมหิปิตเทวะยถาติทันเทเอกังวินาตพิตรารสัมมสัพพเวนะโลเกกะทาจิจิตทาจิจัจิเรนจปัปปาทูปูตังคัมภคัมพีระยานวิสยังอธิทุทัสสัทังวินยูหิปันพิตะชะเนหิวิชัญยรูปังโลกัมหิเกหิจิตจัทถจุปาลพัะนียัง เกสัญจิตสุทุวิธีตังคณะคุณกายตายะนาเมหิเยว,วะชนะตายะสุวิสุตตมปีสมุปัสตังมณสีสุทธภัสสาทานางังปุญญาธิกานะมะสมุตตมะตมะปุณภูมังทุกขาปรมุจนะมุขสรนังคาตานางังปูชาระเหสุป,ปรมังอภิปูชเนยัง นิพพานสัจจิกิริยายุปนิสัยยถังสัมมากิเลสัมมาลสธนาสิทธิยาจะสาธุหิอัถปุสเลหุปัสสีวณียังปาณิหิจาปิสารนังขมณียเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสารนังขาตัมหารตินท่วังคณะเนสูนมัสมานาปูเชมะจาปิสัสะตังสุปสันนาจิตตาตัฐานุปาริจริยาสธารตาจา เยนาตตาสุกเตนะสุขีพระเวมุเตเชนาตัสสะจัสถาปิสุวตีโหตุโยเจธาธรรมะวินยยมหิปะมาณภูโตโลกุตระพิสมยโยนิยะโตสุโชชังตัสโสปนิสัยจะทายะยจยปิโหตุวัตถุตตเยปริจิตโตสุปสาทกาโร การะสิทธิคาถาโยจักปูมาโมหมมลาภะกัทโธสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมารสปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนนตังวิเนยังธรรมังวะรตังเสระสารามิโลกะสานาถจาวินายกันจัตันเตชะสาเตชยะิทธิโมตุสะพันตรายาจวินาสเมนตุธโมทัชโยโยวิยะตัสสะสัตถุทัศเสสีโลกัสาวิสุทธิมังคังนินยานิโกธรรมะทรสัตถารีสาตาวะโหสติกรุสุจิโนธรรมังวะรตังเสระสารามิ โมหะปะทาลังอุปสังตะทาหังตัเตชะสาเตชะยสิทธิโหตุสัพันตรายาจวินาเสมนตุสัทธรรมเสนาสุขตานุโพโยโลกาสปาปูปักิเลสเชตาสันโตสยัางสันตินิโยชโกจารสวะขาตะธรรมมังวิธิตังกะโรติสังคำวรันตังเสรสานะมามิพุทธานุพุทธังสัมมสีละทิถิเอตังตชะสาเตชะยสิทธิโหตุสัพันตรายาจวินาเสมนตุบวสวดนโมการอัฏฐกะคาถานนโมอาระหตุสัมมา นโมอุตตมะธรรมมสะสวะขาตัสเสวะเตนิทะนโมมหาสังฆาสาปีวิสุทธสีระติทิโนนโมโอมาตายารัตสารัตนัตยัสสะสาธุกังนโมโอมาการตีตัสตัสสาวัตุตยัสสปินโมการัมภะาเวนะวิขจัตุปัทถวานโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทานโมการาสเตเชนะวิธิหิตโหมิเตชวาบทสวดมหาสมัยสุ สูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังพระวารสเกสุวิหารติกับเป็นรถถูสมิงมหาวเนมหาตาพิภูสัเกนัสติปัจมาเติภิกุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิฉลูกะหานตุภิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติพระวันตังทัศนายพิกุสังคันจาอัถโขจะคุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตัดท่องโหสิอายังโขพระวารสเกสุวิหารติกับเป็นรถถูสมิงมหา เยนะสัตติงปันสมะเตหิพิคุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสิสโลกะหาตุหิเทวตาเยปุยเยนะสันนิปติตาโหติตาภะคะวันตังทัสนายะพิคุสังคันจายนูนะมะยัมปิเยนะภะคะวะเตนุปัสังกมือยามาอุปสังกมิตวะภะคะโตสันติเกปติกขาคาภัสเสยามาติ ปูตานเทวตาเสยยะทาปีนามะพระระวะปุริโสสัมมชิตังวะพะหังภาษาเรยะภาษาริตังวะพะหังสัมิเชยยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตริยิตาภะวัตูปุระตูปารตุปาตุระหังสุอันทัปปูตาเทวตาพระคนตังอภิวาอิเตตวะเอกมันตังอะทังสุเอกมันตังที่ตาขู่เอกาเทวตาพระวัตูสันติเกอิมังคาถังะภาสิมหาสัมมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคาตาอาคาตัมหะอิมังธรรมะสัมยังฆาขิตายิวะอัปรติสัำคันติ อัตโภอป,ปราเขวตาปโกโตสันติเกอีมังคาถาังภาสิตัดรบพิขโวสมาธาหังจุติตังอัตโนอุชุกัมมะกลางสุชารธีวันเนตานิฆาเหตวานอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัทธกอัปาราเทวตาภะกโตสันติเกอีมังคาทางภาสีเชตวาขีรังเชตวาปัญชันินท้าขีรังอหันจามเมชาเตจรันตีสุทธาวิมลาจักรุณตาสุธันตาสุสุนาคาตีอัทธกอัปาราเทวตาภะโกโตสันติเกอีมังคาทางภาสีเยเกจิพุทธังสารนังฆตาเสนาเตคมิสันติปายปูมีปะหายามานุสังเทฆเทวกา ภระกวาพิ่กูอามันเตสีเยคุเยนะพิ่ขเวทัสสุโลกทานตุสุเทวตาสันนิปฏิตาโหติตถาคตังทัสนายพี่กุสังคันจ่าเยปิเตพิ่ขเวอเหสุงอตีตัมมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภพะกวันตานังเอตัปปรมายวะเทวตาสันนิปฏิตาภพระเหสุง เสยยะธาปิไมหังเอตระหีเยติเตพิขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทาเตสัมปิพระขวันตานังเอตัปรมาเยวเทวตาสันิปฏิตาภวิสันติเสยยะธาปิไมหังเอตระหีอาจิกิสามีพิขเวเทวกายานางนามานิปิเตยสามีพิขเวเทวกายานางนามานิเทสิสามีพิขเวเทวกายานางนามานิตังสุนาถาธุกังมณสิกโรทัพาสิสามีติเอวัมพันเตติโกเตพิขุพระววโตปจัสจุสุพระขวัเอตถวโวจา สีลงกับมนุกับสามียถมัถภูมาต่ทสิตายเยสิตาคิดรบพลังมาอิปั สีหาวสันตีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตมะสาสุทธาวิปสันนัมนาวิลาพิญโยปัญจสเตยัตววันเอกาปิวัฒเวแตตโตอามันตยิสัทธาสาวเกยาสานีระเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานางพิคโวเตจะอาตประปมกรุงสุตตะวพุทธสัสสนาเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานัทสนังอะเปเกสัตมัตถคุงสหัสสังอหัสสัตตริงสตังเอเกยสหัสานังอมนุสานัมมัทสูงอะเปเกนันตมัทคุงพิสางสภาพุทพา แยว่าวกิตวานักขุมากัตตัวอมันตยิสสทาสาวกเกศเสนระเตเทวกายาพิกันตเตวิชานาัพิกโวเยโวหังกิตยิสามิสามิคิราหิอนุบุพะโสสัตตสหัสสาวยขาภูมาการเปรัฐวาอิทิมันตุชุดิมันตุวันนวันตุเยสัสสินุโมธรรมานพิกัมุพิกุนังสมิติงวะนางสหัสสาวะเฮมาวตายคขานานันตวันนิโนอิทิมันตุชุดิมันตุวันนวันตุเยสัสสินุโมธรรมานพิกัมพิกุนังสมิติงวะนางสาตาคิราติสหัส ตัวชุดีมันตัวันนวันตัวยสศิโนโมุทธมนาพิกมุพิคุณังสมิติงวะนางอิเจเตโสรสสหัสายะขานานัตตวันนิโนอีที่มันตัชุดีมันตัววันนวันตัวยสศิโนโมุทธมนาพิกมุพิคุณังสมิติงวะนางเวสามิตาปัญจสตายะขานานัตตวันนิ มันโตชุติมันโตวันนวันโตเยสัสสินุโมธมานาภิกมุภิกขุนังสสิติงว่นางกุมภิโรราชค่ะิโกเวปุตส萨นิเบสนังพินโยนังสตัสาหัสสังยยขานังไปเยิรูปาสติกุมภิโรราชค่ะิโกโสปะค่ะสมิติงว่นางปริมาจัดที่สังราชธาตุระโทปาสาสติกัรทำพานังอธิปติมหาราชายเจษสิโสปุตตาปิตตสัพพะหัวอินทนามามหาพลาอิทมันโตชุติมันโตวันนวันโตเยสัสสินุโมธมานาภิกมุภิกขุนังสสิติงว่นาง ทักกินัน pues mm nah, จัตทิสังราชาวิรุณโหตปัสสสาติคุมภะธนานังอาิปติมหาราชัยดิสัชสิโสภุตตปิตัสสะพะโวอินทนามามหาพลาอิทิมันตุชุติมันตุวันวันตุยะสัชินุโมธรรมนาภิกรรมุภิกุนังสมิติวะนังปัจฉิมจัตทิสังราชาวิรูปโกปัสสสาตินาคะนางอธิปติมหาราชัยยิสัสิโสภุตตปิตัสสะพะโวอินทนามามหาพลาอิทิมันตุชุติมันตุวันวันตุยะสัชินุโมธรรมนาภิกรรมุภิกุนังสมิติวะนังอุตตรันจัตทิสังราชา กุเวโรตปัสสาสติยคันังอธิปติมหาราชายสัศิโสภุตตปิตัสัพภาโวอินทนามามหาพราอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัศิลูุธมานาภิกขะมุขีกุดังสมิติงว่านังบุริมที่สังทัตระโถท่าขี่เนนะวิรุงโอปชิเมนะวิรุปโคกุเวโรอุตรันพิสังจัตตารุเตมหาราชาสมันตาจัตุโรพิสาทัทธันละมานาทางสุวเนกาปิรัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอังูวัจณิกาสทา มายาคูเดนทุเวเดนทุวิปูจาวิปุโตสหะสันธนกรรมเสดโหจักกินุมันทุนิมันทุจัปปนาโทโอขะมันโยตะเทวสุโตจามะตลิจิตตเสนจักขันทปูนะรูราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโคเจวติมพะรูสุริยวัชสาอิเตจันเดจราชนุขันธภาสราชุพิโมทมานาพิกตมที่กนางสมิติงว่านาง ปูนาภาษานาคาเวสาลาสััสกากัมพารสัตราอาคูบายาคาสยาติพิยามุนาทัตรฐาจาอาคูนาคยศสิโนเอราวันโนมหานาโคสุปากษมิติวะนางเยนะคะราชชสหะสารันติทิพาทิสาปกิวิสุทธจักคูเวหายสาเตวนัมชปตาจิตตราชุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคาราชาณมาสิสุปันนโตเขมมะมกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิปะวะหะยันตานาคาสุปนา สุพุธทธังชิตาวชิวรหัตถีนาสมุทังอสุราสิตาัาตโรวสวัเสติอิทิมันตุยสัตสินการกัญชามหาธิสมาอสุราธานเวคษาเมปจิติสุจิติจะปหาราโทนมุจิสหสตันจะพภริปุตานังสัเพเปวโรจานามกา ในหิตตวาพระริมเสนางราหุพัทธบุปาขะมุงสมัโยธานิพันธันเตพี่ขุนางสมิติงว่านางอาปูจเทวาปัทวีจเตโชวโยตถาขมุงวารุณาวารุณาเทวโสโมจัยยะศาสาสหะเมตากรุนาการีกาอาปูเทวัยยะสัตสินทัศเตตัสตากยาสัพเพนันตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัตสินโมธมานาพิกามุพี่ขุนนางสมิติงว่านางเวนทูจเทวาสหลีจัสมาจัทเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุระขิตาสุริยะสู บาสุริยมาภูปุรักิตานักขันตานิปุรักิตวาอากูมันถาวาราหกาวสุนังวัสโอเสโวสกุปาคัปุรินทัโททัศเตทัากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตูชุติมันโตวันนวันโตเยสัสสินุโมธรรมนาภิกกรรมพิกุนังสปิติงวะนังอธาภูสาภูเทวาชรมกิี ชารามาขีสิขาิวะอริตกาจารุชาจารุม,มาบุพานิพาสินโนวารุณาสาธมาจารจุตาจานชกาสุเรยายารุจิราอาคูอาคูวา,าสาวเนสินโนทัศเตทัศสังกายาสเพนานตตะวันิโนอิทิมนัตชุดิมตัววันนวันตัวเยสสิโนมุธมานามิกษัมภิกขุนังสมิติวว wan, งวะนางสมานามาหาสมานามานุสา Goldman, สมานุสุตตมาคีธาปทูสิกาอาคูอาคูาคมโนปทูสิกาทาคูหารโยเทวายเจโรหิตวาสิโนปารคามหาปารากาอูเทวายสัสสิโน ท่าเสตย์ท่าสกายาสัพเพนานตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสินุโมพระมานาภิกรรมุภิภูนางสมิติงวานางสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวยข้าสาศสหโอทานตะไคหาปามุขหาอาคุเทวาวิจักขนาสัทธมันตาหารักขจามิสกัจเจยัสสินุท่านนยังอาขาปัญโญโยทิสาพิวัสติท่าเสตย์ท่าสกกายา สัพเพนะนะตะวันนิโนอิทิมันตัวชุติมันตัวณวันตัวยะสัชินโมธมนารพิกามุพิคุณังสมิติงวนังเขนิยาดุสิตายามากัะทกาเจยะสัชโนสัมพิตการามาเสถาชุตเมาจาสวานิมานรติโนอาคูอธาคูปรนิมิตาทัสเศรษฐาสักกายาสัพเพนะนะตะวันนิโนอิทิมันตัวชุติมันตัวณวันตัวยะสัชินโมธมนารพิกามุพิคุณังสมิติงวนังสัทเทเตเทวานิกายาสัพเพนะนะตะวันนิโนนามันวเยนะอา จันเียสัทีศาสหาหปวุทธาจารมีมัคขีลังโอคตินนัมลาสวังขะขีมโมคตารังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรมาปรมัตโตจับปุตตาอิกิมโตสหาสันนังกุมาโรติโสจักสุปาคัสมิติงวะนังสหสสะพรมโลกานังมหาพรหมพิพิน ปปนุชติมันโตพิสมากายโยเยสัสิโสท่าเสถฐาอิสราอาคูปเจงกับวัสวัตติโนเตสันจามัจโตอาคาหารตโตเปริวาริโตเตจัสสะเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเกมมรเสนณอภิกามีปัญสักกันหาสามัทถิยังเอถักันหัถาพันทะถาราเกนะพันธม วารธรรมาว,วูมุจิทักโูจินังอิติตาธรรมาหาเสนโนกันหาเสนังอเปสยีปานินายตรมมาจัตสรงกต,ว,ตาวานาเพระวังยจถา,าวุสกูเมกุธนญยันโตสวิชุโกตทาโสปจุทาวติสังกุโธอาศัยยังวเสตันจัสมพังอภิญญายาวะว่าวิตวานัจากุมา ตาตัอมันติยิสัทธาสาวกีศาสนารเตมารเสนนาภิกันตาติวิชานาถพิขโวเตสาอาตาปมัคคุรสุตตวะพุทธศาสาสนังวิตาราเคหิปการมงเนสังโลมปีอิชยุงสเพวิจิตตสังฆามาพยาติตาเยสสินโมทันปิสพุเตหิสาวการตชเนสุตตาตี บทสวดมังคระสุตังอสวนานจพารานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจปูชนียังเอตัมมังครบมุตตะมังปฏิรูปเทสวาโสจาปุเพจจกัสสพุญญาตาอัสัสมาปนิพัทธ์เอตัมมังคระุตตะมังพาหุสัจจจสิปัญจวินโยจสุสิโตสุภาษิตาจยาวาจเอตัมมังครบมุตตะมังมาตาปิตุปัถนานุทธฏฐารัสัตสังขโหอนาคุลาจกรรมันตาเอตัมมังครบมุตตะมังทานันจธรรมจริยาจายาตการนันจสังขโห วชานิกรรมานิเอตัมมังคารมุตตะมังอารติวิตีปปามัชปานาจสรัญโมอปมาโทจะธรมเมสุเอตัมมังคารมุตตะมังคารวจานิวาโตจัสันตุทีจักกตัญยุตาการเลนะธรรมมสวังเอตัมมังคารุตตมังขันตีจโสววจัสตาสันานันจัทัสนังการเลนะธรรมสาักฉาเอตัมมังคารมุตตะมังตัปุจจัพระมจริยันจัอริยสัจนะทัสนังนิพพานสัจจิกิริยาจัเอตัมมังคารมุตตะมัง ตังยศนะกัมปฏิอสกังวิรจังเขมังเอตัมมังคารมุตตมังเอตาทิสานิกัตวานะสัพพัทธมปราชิตาสัพพัทโสถิงขะชันติตันเตสังมังคารมุตตมันตีบทสวดรัตนปริยังอินจีวิตังอิทวังรังวาสเกสุวายังรัตนังปณีตังนั้นโนสมังอธิตถาคเตนะอิธรรมปี ปณิต,ตังเอเตนะสเจนะสุวัตถิโหตุขยังวิราคังอมตตังปณิตังเยทัชาคาสกัณยมุนีสมาหิโตนาเตนะธรรมเมนะสมัถิกินจิทัธมปีธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัตถิโหตุยำคุณทัเศรษหปริวันนยีสุจิงสมาทิมานันตริกันยมาหูสมาทินาเตนะสมโมนวิชติอิธรรมปีธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัตถิโหตุเยมุขลา สัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิหุติเตทคิเนยาสุขตัสสาสาวาเอเตสุทินานิมหัพรารานิอิธรรมปีสังเคระตังปณิตังเอเตนัสเจนะสวัตถิโหตุเยสุปายุตามนัสสาทันเหนานิกามิโนโคตัมสาสนำหีเตปฏิปตาอมตังวิไคห์ ม,มุตทานิพุติมพุจมานาอีธรรมปีสังเคระตังมานีตังเอเตนะสจเจนะสุวัตถิโหตุขีนังปุรานังนวังนตถิสัมภวังวิรัตตจิยายาติกเกผวะสมิงเตขีนะพีชาวิรุณหิฉันทานิพพันติพีรายัฐายัมปีโปอีธรรมปีสังเคระตังมานีตังเอเตนะสจเจนะสุวัตถิโหตุบทสวดธรรมบทสหัสวรสสวัคอัตาหาเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราป,ปรชาอัตตทันตสะ โสศสาสนิจังสัญญาตาจาริโนในวะเทวูนคกันทพโนามาโรสัพรม,มุนาชิตังอปชิตังตยิราตถารูปจันตุโนโกสวดเกตุตตสูภาจิตตมิตังเตนะภะคะวตาชานะตาปัส,สตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอหาตุมเหมะอนุสเวนิมาปรมัปปรายามาอิติปริยายมาปฏิกสะสปฐะเนานะมาตักกะเหตุมานญาคาเหนะมาการา อาการปริวิตกเกณมาทิฏฐินิชานขันติยามาภะพารุปตายะมาสัมโนโนคารุยถาตุเมเหอัตนาวชานเนยถาอิเมธรรมาอุสระอิเมธรรมาสาวัชาอิเมธรรมาวินยุขราหิตาอิเมธรรมาสมันตาสมาธินาอาหิตายะทุขายะสังวัตติอัตตุเมเหปัชชาเหียถายถาตุเหอัตนาวชานเนยถาอิเมธรรมาอุสระอิเมธรรมานาวัชรา อิเมธมาวินยูปัสสตาอิเมธมาสัมมาสมมันตาสมา,สมาสมธินาอิตายาสุขายาสังวัตันติอัตถตุเมเฮเอุป,ปะสัมปะชาวิหะรยยธาติบวชสวดอุป,ปะเนยสูอุป,ปะนิยติชีวิตตมะปะมา ชรูป,ปะนีตสันสันติตานาออตังพยังมรเนเปขมาโนปุญญาณิกะยิราคาสุขาวหานิอุป,ปนิยติชีวิตตมปะปามายังชรูป,ปะนีตส,นสันสันติตานาออตังพยังมรเนเปขมาโนโลกามิสังปชาติสันติเปโโยนะกาเยนะสัง จายะอุทเจตาสาตังตาสาัสสะเปตาสาัสสะสุขายะโหติยังชีวามาโนปกรโรติปุญญงังธรรมโมหเวรคติธรรมะจาริงธรรมโมสุจินโนสุขมาวะหาติเอสานิสังโสมเมสุจินเนนัทุกติคัชันติธรรมะจารีสเพเสังคาราอนิจจติยถหปัญญายะปัสติอัตน เคสมะโควิสุทธิยาสเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายะปสติอัานิพินทติทุเคสมะโควิสุทธิยาสเพธรรมาอนัตตติยถาปัญญายะปสติอัถานิพินทติทุกเคสมะโควิสุทธิยาบทสวดอปันนกะชาดกกปันนกัตทานะเมเกทุติยังอาหุตักกิกาเอตาธัญญายะเมธาวีตังคันเหยะอปันนกังพระหุงเวส พระหูเวสรนังยันปีบพัานานิวนาณิจา,ารามารุขเจตยานิมนุษาปะยะตันชิตาในตังโูสรนังเขมังในตังสรุตตมังในตังสมาคัมมาสภะทุกขาปวงจติโยจากพุทธันจะทธรม,มันจะสังคัญจักสรนังคัโตจาตาริอริยสัจจานิสัมมปัญญ,ญาญะประสติทุกขังทุกขะสัุปาทางทุกขะสะอาจจะอติกะมังอริยจ่ต กังทูขูปัสสะมคามินางเอตังโขสารนังเขมังเอตังสามุตตมังเอตังสมาคมะสภะทุกขาปมุจตจตีบทสวดพันเทศกัะตัคาถาอิตังนานาวะขเมยานปนนนาติงกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยยทาตีตัมปะิีนันตังอปัตตันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันลับไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุบันนั้นจะยโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิหามนุพะรูหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนเงี้ยนไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงจเจริญธรรมนั้นหนึ่งหนึ่งให้ปลุกโลงเถดออจิวะกิจมาตปังโอชัญยามารานาังสุเวพึงทำความเพียรเสรนในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนักฮิโนสังครันเตนะมหาเสเนานะมจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจ,จุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปีงอหอรันตมตันทิตังทางเวพันเตกรันโตติสันโตอาจิงคาเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียบบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทางกลางวันและกลางคืนนั้นแลว,ว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนี้แลบทสวดพินหักปัจเจเวคณะปาฐานชาราธรรมมีชารังค ตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะโลพคนความแก่ไปไม่ได้พระยาธิธรมมหิพระยาธิอะนาตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะโลพคนความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมมีมิมรณะนัอน,านาตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะโลพคนความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมน,ะน,ะนะาเปหินานาภาววินาภาววเราจาระเวนเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของ,ร,ของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมสัก นี้กรรมพันธุกรรมปฏิสารณาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกริสามิกลยาณังวาปะปังวาตัสทายาทาภวิสานิเราทํากรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจเวกีตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิดบทสวดเทวตาอุโย,ยชะนะคาถาทุกขปัตตาจันนิทุกขพยาปัตาาาปตาจานิพยาโขกปัตตาจานิโสกโหุตุสัพเพปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมพังคุณยสัมพดังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทิยาังทานังทานตุสัทายาสีรลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาหุตุขจันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพระรัตตา นันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตจีนรักของพธามิสัพพโสบทสวดเทวตาปฏิทานาคาถาหันธรรมายังปฏิทานาคาถาโยภานามเสยญาเทวตาสัตติวิหารวาสินีทุเพคเรปพุทธิคเรตหิงตหิงต,หตาธรรมทานในนับพวันตุปูจิตาสุถิงกรรณเตทาวิหารละมัทเรเทราจมัชานาวาการสพิคโวสารามิการทานาปฏิบาสากาขามาจัดเทสานิคมาจัดอิสราสปานภูต พระวันตุเตชราพุชาเย็นปีศันถสัมภาวะสังเสริฐชาตาอธวบปาติกานิยานิกังธรรมาวารังปฏิเตสัพเพปิทุกขสักดกรณตุสังขยังธาตุจีรังสตังธรรมูธรรมัตราฉบุคราสังโฆหุนตุสมังโควะอัธายะจหิตายะจัอัมเหรักตุสัทธรรมธรรมสัพเพปิธรรมจาริโนวุติงสปาปุเนย,ยามะธรรมเมอริยปะเวทิเตบทสวดสัพพะปฏิทานาคาถา หันธรรมยังปฏิทานาคาถาโยพนามาเสบุญยสิธานิกตาสาญาณัญญาณิกตานิเมเตสันจะาภาคิโนโหนตุสัตตานันตาปมาณกาเยปิยาพุณวันตาจากักไมหังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจัพยติฏฐาวาอันเยมะชันตะเวริโนสัตาทิทันติโลกะสมิงเตภูมาจัพโยนิกาปัจเจกะ สรันตาภาวะพระเวยาตังเยปฏิทานมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนับปชานันติเทวาเตสังนิเวทะยุงมยาธินานาปุญญานางอนุโมทนาเหตุนาสัเพสาตาสาทาโหติอเวราสุขชีวิโนเขมัปะทานจาับปปูลตุเตสาสาสิชตังสุภากสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญทั้ง แห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเา่าใดเป็นที่รับผู้มีคุณมีมารดาลและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นแลสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวกรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกําเนิดสี่และมีมีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในพบน้อยและพบใหญ่สัตว์เราได้ทราบการให้ ข้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบกัรให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอสัตว์ทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่างมีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันกเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านี้นั้นจงสําเร็จเถิด ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอน,นิสงฆ์แห่งการบูชาพัตนารัรยด้วยการสัตยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริษและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้ผลจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรด เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำหนวยกรยให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งภลีพิพพนาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระยะาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่3มสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจะัสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริศและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสําเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเถิน